บทความล่าสุดเพิ่งเขียนดีมากเลยนะ ภาษาสวยข้อมูลแน่นพี่ชอบมากเลยล่ะ
ขอบคุณมากค่ะพี่หน่อง
เดี๋ยวนี้เราเก่งขึ้นเยอะเลยนะ พี่แทบไม่ต้องแก้อะไรเลย
ก็เพราะว่าพึ่งอะได้พี่หน่องช่วยสอน ถ้าไม่ได้พี่หน่องนะพึ่งคงไม่เก่งขึ้นหรอกค่ะ
พี่อะแค่ช่วยแนะนำแต่ผลงานจริงๆอ่ะมันออกมาตามความสามารถและความตั้งใจของพึ่งต่างหาก ตั้งใจทำงานล่ะ พี่รอติดตามผลงานชิ้นต่อไปนะ
พึ่งจะทำงานให้เต็มที่เลยค่ะ ฮัลโหลค่ะ อะไรนะคะ ค่ะค่ะค่ะ เดี๋ยวจะรีบไปตอนนี้เลยนะคะ พ่อ พ่อบาดเจ็บตรงไหนบ้างคะ
พ่อไม่เป็นไร แค่เข่าทรุดเฉยๆ ไม่ต้องเป็นห่วงนะลูก
จะไม่ให้ห่วงได้ยังไงคะ ถ้าเกิดอุบัติเหตุร้ายแรงกว่านี้จะทำยังไง หนูว่าพ่อรักษาต่อเถอะนะคะ หมอเขาแนะนำว่าถ้าพ่อผ่าตัดและใช้ข้อเข่าเทียม พ่อก็จะกลับมาเดินได้
ต้องผ่าตัดเลยเหรอ ไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวพ่อกลับไปกินยาก็หาย
อย่าฝืนสิคะพ่อ ปล่อยไว้เดี๋ยวมันจะหนักกว่านี้ ตอนนี้ยังรักษาทันนะ หนูว่าพ่อรักษาต่อเถอะ
งั้นไม่ผ่าได้ไหม พ่อไม่อยากเป็นภาระลูก
หนูไม่เคยมองพ่อเป็นภาระเลยนะคะ
ค่าผ่าตัดมันคงแพงมากเลย ไหนจะค่ากายภาพบำบัดอีก
พ่อไม่ต้องห่วงเรื่องค่ารักษาเลยนะคะ หนูจะหาเงินมารักษาพ่อเอง ถ้าพ่ออยากทำเพื่อหนู พ่อต้องดูแลรักษาตัวเองดีๆ จะได้หายไวๆนะคะ
ก็ได้ แต่ลูกอย่าหักโหมมากนะ พ่อเป็นห่วง
พึ่ง แกเป็นไรหรือเปล่าอ่ะ ฉันเห็นถอนหายใจทั้งวันแล้วนะ
ฉันมีปัญหาที่บ้านนิดหน่อยอ่ะ
มีอะไรก็บอกฉันได้นะ
ฉันต้องหาเงินไปรักษาพ่ออ่ะ พ่อฉันข้อเข่าเสื่อมต้องผ่าตัด ตอนนี้เขาก็เริ่มเดินไม่ไหวแล้ว
โหผ่าตัดเลยเหรอ แบบเนี้ยก็ต้องใช้เงินเยอะดิ
อืม ตอนนี้ฉันอยากหางานเสริมมากเลยอ่ะ แกพอจะมีอะไรแนะนำฉันไหม
ไม่มีเลยอ่ะ
ถ้ามันไม่มีทางเลือกจริงๆ ฉันจะลองไปกู้นอกระบบดูอะ
เฮ้ย แกอย่าคิดกู้เลยนะ เดี๋ยวฉันหาทางช่วยแกเอง
ขอบใจแกมากนะ
งั้นแกลองใช้ความสามารถของแกให้เป็นประโยชน์สิ
ยังไงอะ
ก็เอาทักษะการเขียนของแกอะมาใช้ให้เป็นประโยชน์ไง
แต่ว่างานฉันมันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นไหมอะ
มั่นใจในตัวเองหน่อยสิ อย่างน้อยอ่ะฉันน่ะยัง support แกเสมอ
แล้วถ้าฉันไปรับงานนอกแบบเนี้ย มันจะผิดกฎบริษัทหรือเปล่า
ฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันน่ะ แต่ถ้าคนอื่นไม่รู้ว่าก็คงไม่มีปัญหาหรอกมั้ง แกก็อย่าให้ใครจับได้แล้วกัน
หรือว่าฉันจะไม่ทำดี
แต่แกอะจำเป็นต้องใช้เงินไม่ใช่หรอ
อืม ก็ได้ ฉันจะลองทำดูแล้วกัน
แกไหวปะเนี่ย อย่าหักโหมงานมากเกินไปนะ
ไหวสิ ต่อให้ฉันรับงานเสริมนะ ฉันก็ไม่ยอมให้คุณภาพงานประจำ drop ลงแน่นอน
แกคิดแบบนี้ก็ดีแล้ว ถ้ามีอะไรให้ฉันช่วยอะก็บอกได้เลยนะ
แค่แกช่วยแนะนำงานให้ฉันอ่ะ ฉันก็ไม่รู้จะขอบคุณแกยังไงละมาเดือ
ไม่เป็นไรเลย แล้วคนที่ฉันแนะนำไปอ่ะเป็นไงบ้างล่ะ
เขาใจดีมากเลยนะ ฉันเขียนบทความไหนไปนะ เขาก็รับหมด แถมยังให้ราคาดีกว่าเจ้าอื่นด้วย
อืม ฉันดีใจกับแกด้วยนะ
ดีนะเนี่ยที่สาหร่ายจาบันมีโปรสองแถมหนึ่ง สั่งเพิ่มดีกว่า เรียบร้อย ไข่ ไม่คิดเลยนะว่างานเสริมจะได้เงินเยอะขนาดเนี้ย
ฉันยินดีกับแกด้วยนะ ทีเนี้ยก็มีเงินไปรักษาพ่อแล้ว
อืม เออนี่มาเดือฉันขอปรึกษาอะไรหน่อยสิ แกว่าฉันลาออกแล้วก็ไปรับฟรีแลนซ์ดีไหม
เอ้าทำไมอ่ะ
ก็ตอนเนี้ยฉันได้เงินจากงานเสริมมากกว่างานประจำอีกอะอีกอย่างฉันจะได้มีเวลาดูแลพ่อตอนผ่าตัดด้วย
แต่ฉันว่า งานประจำมันก็มั่นคงอยู่แล้วนะ แกก็ลองคิดดูแล้วกัน
แต่ฉันก็ยังลังเลอยู่อะ พี่หน่องเรียกพึ่งมามีอะไรหรือเปล่าคะ
พี่ไปเจอบทความของนักเขียนคนหนึ่งมาชอบงานของเขามากอยากจะเชิญเขามาสัมภาษณ์ลงเว็บไซต์ของเราเพิ่งติดต่อให้หน่อยได้ไหม
ได้ค่ะ แล้วนักเขียนคนนั้นชื่อว่าอะไรเหรอคะ
Forget Me Not จ้ะ เพิ่งรู้จักนักเขียนคนนี้ด้วยเหรอ
อ๋อ เปล่าค่ะ เพิ่งแค่คิดว่านามปากกาเขาเพราะดี
พึ่ง พึ่งจ๊ะ
อ๋อ ค่ะ พี่หน่องว่าไงนะคะ
พี่แค่บอกว่างานเขียนของเขาถูกใจพี่มากพึ่งต้องเชิญเขามาสัมภาษณ์ให้ได้นะเพื่อต่อไปเราอาจจะได้ร่วมงานกัน
ได้ค่ะ
เป็นอะไรอ่ะโดนพี่หน่องดุมาเหรอ
เปล่าอ่ะ พี่หน่องไม่ได้ดุฉัน ฉันว่าฉันคงทำงานที่นี่ต่อไปไม่ได้แล้วอ่ะ
เชิญจ้า มีอะไรเหรอพึ่ง
คือ เพิ่งอยากจะขอลาออกอะค่ะ
ทำไมล่ะ
ก่อนหน้านี้พ่อของพึ่งผ่าตัด เราต้องทำกายภาพบำบัดหลังจากนั้นด้วยค่ะ พึ่งอยากกลับไปดูแลพ่อ
แบบนี้นี่เองถ้าพึ่งมีอะไรอยากให้พี่ช่วยบอกได้เลยนะ
ขอบคุณมากเลยนะคะพี่น้อง
แต่ก่อนที่พึ่งจะออกพี่ขออะไรอย่างหนึ่งได้ไหม
อะไรเหรอคะ
พึ่งต้องเชิญ Forget Me Not มาสัมภาษณ์ที่บริษัทเราให้ได้
เออ คือว่า
พึ่งทำให้พี่ได้ไหม ถือว่าเป็นงานสุดท้าย
ก็ได้ค่ะ จำคำตอบที่ฉันลิสต์ไว้ให้ครบแล้วใช่ไหมคะ
จำได้ทุกตัวอักษรไม่พลาดแน่นอนค่ะ
ขอบคุณที่ช่วยนะคะ ส่วนเรื่องค่าตอบแทนเนี่ย เดี๋ยวฉันโอนให้หลังจากที่สัมภาษณ์จบ
เชื่อใจฉันได้เลยค่ะ ฉันจะเป็น Forget Me Not ที่แนบเนียนที่สุด
สวัสดีค่ะ ไม่ทราบว่าคุณ
สวัสดีค่ะ ฉันนามปากกา Forget Me Not ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ เราจะเริ่มสัมภาษณ์กันเลยไหมคะ
คงยังเริ่มไม่ได้หรอกค่ะ เพราะคุณไม่ใช่ Forget Me Not ตัวจริง
คุณรู้ได้ยังไงคะ ฉันนี่แหละ Forget Me Not ตัวจริงเสียงจริง
ฉันรู้ตัวจริงของ Forget Me Not มานานแล้ว คุณโกหกฉันไม่ได้หรอกค่ะ
อืม ก็ได้ ฉันจะลองทำดูแล้วกัน
สู้ๆนะ
ได้ยินว่าพึ่งกำลังหางานเสริมอยู่เหรอ
เออคือ
ถ้าไม่กระทบกับงานประจำ ฉันก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอก ลองแนะนำให้พึ่งติดต่อไปนะ แต่ไม่ต้องบอกว่ามาจากฉันล่ะ
ขอโทษจริงๆค่ะ ฉันก็โดนจ้างมาอีกทีเหมือนกันน่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ แต่คุณช่วยตามน้ำไปก่อน อย่าบอกพึ่งว่าฉันรู้ความจริงทั้งหมดแล้ว
ได้ค่ะ
เป็นไงบ้างคะ พี่หน่องสงสัยอะไรไหม
ก็ไม่สงสัยอะไรนะคะ การสัมภาษณ์เป็นไปได้ด้วยดีค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะคะที่ช่วยฉันไว้
ไม่เป็นไรเลยค่ะ ยังไงฉันขอตัวก่อนนะคะ
ได้ค่ะ กลับดีๆนะคะ
นี่แกจะลาออกจริงๆเหรอ
อืม ฉันกลัวโดนพี่หน่องจับได้อ่ะ
อุ้ยเพิ่งแกเห็นอันนี้หรือยังอ่ะ
เฮ้ย บทความของ Forget Me Not มาโพสต์ในเว็บบริษัทเราได้ไงอ่ะ
เป็นยังไงล่ะ อึ้งไปเลยเหรอ
เออคือ ขอโทษนะคะพี่หน่องที่เพิ่งแอบรับงานนอกอ่ะ
พี่กำลังรออยู่เลยว่าพึ่งจะสารภาพความจริงกับพี่เมื่อไหร่ แล้วก็ไม่ต้องขอโทษหรอก เพราะคนที่จ้างพึ่งมาตลอด คือพี่เอง
ยังไงนะคะ
พี่ได้ยินที่พึ่งคุยกับมะเดื่อหมดแล้ว ที่หลังมีปัญหาอะไรก็บอกตรงๆสิ พี่พร้อมที่จะช่วยเหลือนะ
พึ่งเกรงใจอะค่ะพี่หน่อง มันเป็นปัญหาส่วนตัวของพึ่ง
พวกเธอสองคนทำงานกับพี่มานาน พี่รักแล้วก็เอ็นดูเหมือนน้องสาวเลยนะ มีอะไรก็ขอให้บอก พี่พร้อมจะช่วยเหลือเสมอ หรือว่าเธอสองคนไม่เห็นพี่เป็นพี่สาว
ไม่ใช่แบบนั้นนะคะ พึ่งเคารพพี่หน่องเหมือนพี่สาวแท้ๆของพึ่งเลย
งั้นน้องสาวของพี่ยังอยากจะลาออกอยู่ไหม
ไม่ละค่ะ พึ่งขอเขียนงานให้บริษัทต่อไปนะคะ แต่ว่าขอกลับไปดูแลพ่อบ้าง
ได้สิจ๊ะ
ขอบคุณพี่หน่องกับมาเดือมากนะ ที่คอยช่วยเหลือมาตลอดเลยอะ
ไม่เป็นไรเลยจ้ะ เพราะพี่เป็นหัวหน้าที่สวยเก่งและใจดีมากๆ
อันนี้ของไม่เกี่ยงกันเพราะว่ามันคือเรื่องจริง